ครับผมพี่น้อง วันนี้เฮาสิพาพี่น้องมายามตุ้มปลากดครับที่เฮาใส่ไว้เมื่อวานนี่ นี่ครับสถานที่ใส่เฮา ลำห้วยครับกุดขี้แขจักสิมีปลาบ่มีปลาหรอกครับ ปีนี้น้ำบ่หลายครับฝนแรง น้ำบ่เต็มห้วยจักเที่ยนี่ครับนี่ แล้วจะมาลุ้นเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ได้ปลาหยังบ่ ปูมีปลาบ่ น้ำขึ้นอีกบ่
ก็สิขึ้นตั่ว
อีกน้อยนึง ประตูน้ำบ่ สถานที่ใส่เฮา ป่ามีปูบ่แล้วมันแรงหลาย
โอ้ มันท่วมขึ้นหน่อยหนึ่งบ่
น้ำโค้งก็บ่ขึ้น นี่ มีแรง โอ้ หลายเติบนี่เนาะ มือหนึ่งเลย ประมาณสิบประตูนะ
ขึ้นนั่นแหล้ว
ตกน้ำ น้ำต้องไหลมาหมองเก่าอยู่ดิ
แม่นบ่ แสดงว่าน้ำอยู่ อั่น หม้องอั่นฝายน่ะมันนั่น ขึ้นเดะเนาะ หลักเสียบไว้นั่นบ่
ปลาอะไรไหมครับท่าน
โอ้ ได้ยินเสียงอยู่เดะล่ะ
แรกแรกโตพุ่น น้ำบ่ไหลนี่ปลาบ่อยากเขานะ น้ำออกกัน คนบ่ นี่หาโตมัน
ได้ยินเสียงอยู่ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่
แป๊กแป๊ก ปลากด น้ำบ่ขึ้นปลาบ่มาได้ ขอบฟ้า
เอ้ยเสียงดิ้นไหมคือดิ้นคักดิ้นเนี่ยนะ <laughs>
สลายแห้ง
เอาไว้นั่นละ
นั่นจังได้คนขึ้นบ่ได้
เห็นได้บ่ ผมก็ลงไปบ่ได้เด้นี่ มื่นกับปีนเบิดนั่นล่ะทั้งกล้องทั้งหยัง
ระวังมันค่าสั้น ครับพี่ผมครับพี่น้อง วันนี้เข้าแล้วแล้วครับนี่ครับเสร็จสิ้นไปแล้วในการ ยามตุ้มปลากดเฮาไปบูหน่อยมาใส่ได้ทำนี่ครับนี่ผลงานเฮา ได้ที่หาโตครับได้ต้มหนึงอันนี้เงี้ยบอกหอยเชอรี่ครับ ถ้าเงี้ยยังกับว่าเขาเพราะว่ามันมีป่าครับ มูซิดเบ็ดเขาเจ้าก็มาซิดกับว่าไรเพราะว่าป่าบ่ขึ้นครับปีน เพราะว่าน้ำในห้วยมันน้ำไม่มันท่านเขามาได้ครับอันนี้มีแต่น้ำไหลเพราะเรื่อยๆ ธรรมดาน้ำมันสิเต็มเกือบฟังห้วยครับจังสิมีป่า ปีนี้แรงครับพี่น้องฝนมันมากเที่ยเดือนแปดที่เขาพรรษาหรือมืออื่นมือฮื้อนี่ นะครับผลงานเฮา พี่น้องมักการใช้ตุ้มปลากดกะอย่าลืม กดติดตามครับ เดี๋ยวเขาจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆดอกเขาจะเปลี่ยนเงียใหม่ไปเรื่อยนะ แค่หนาเขาจะใส่เงียยังให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ไปใส่หม่องใดหม่องใดเป็นแต่มีป่าเขาสิไปใส่อันนี้ไกลเลยครับเฮามานี่ ก็บ่ไกลดอกว่าแต่ว่าทางมาเนี่ย ลงมาห้วย ห้วยนี้มาหากินแต่ยามแล้งครับ ยามฝนมันเข้ามายากทางมันเละ ตอนเฮาเข้ามามันมายากครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับคลิปต่อไปเฮามีหยังดีๆก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง พอได้เป็นความรู้พอได้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดกันครับนี่ในการใส่ตุ้มปลากดใส่ ตุ้มปลาขาวตุ้มปลาขาวกับ จักสิได้ใส่บ่ดอกพี่น้องปีนี้เบิ่งสถานการณ์ จอกหลายขนาดเลยในบ้าน มื้อนี้ก็สิไปกู้สะดุ้งครับพี่น้องสะดุ้งใหญ่ปีนฮ้อนบ่ทันได้ยกอยู่ เพราะว่าจอกมันดันครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทั้งคุณอีกแก้ปัญหาจอกทั้งคุณอีกครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสุปูทุกคนแหละครับให้อยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บจะได้ความไข่จะมี ให้ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันสุปูทุกคนครับคลิปนี้ลาพี่น้องไปเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
โอ้ยพระลงไหม ไปเรื่อยๆ